สวัสดีค่ะ เอมิลี่ทาโร่หนึ่ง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 นะคะ ก็สวัสดีทุกๆท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนในช่องของแม่หมอไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปต่อๆไป รวมไปถึงการกด Super Thanks การโอนนอกรอบค่าขนมให้กับแม่หมอ แม่หมอก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะให้ไพ่สำรับนี้นะคะ บอกพวกเราสักนิดนึงนะคะว่า ในวันนี้ไพ่มีข้อความอะไรบ้างที่อยากจะส่งตรงถึงทุกๆท่านนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หากพลังงานใช่พลังงานตรง นี่แสดงว่าเป็นข้อความที่ส่งตรงถึงคุณนะคะ หากพลังงานไม่ใช่พลังงานไม่ตรง นี่ไม่ใช่ข้อความของคุณให้เลื่อนผ่านไปได้เลย อย่าเก็บเอามาเป็นอารมณ์นะคะ เพราะว่าการอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไพ่ทาโร่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เราจะไม่ตัดสินใครทั้งสิ้น เดี๋ยวจะขอดูพลังงานของพวกคุณกันก่อนนะคะ ใบแรก Three of Swords The Hermit Nine of Swords The Lovers The Stars แม่หมอมองเห็นลักษณะของบางท่านบางคนบางพลังงานนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับปมค้างใจนะคะ อะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ทิ่มแทงหัวใจของคุณเนาะ หรืออาจจะเป็นบางเรื่องบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าจำไม่เคยลืมนะคะ เป็นสิ่งที่อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของคุณเนาะ แม่หมอมองเห็นลักษณะแบบนั้นนะคะ เป็นเรื่องที่ฝังใจนั่นแหละนะ หรือบางครั้งบางทีอาจจะผ่านมาแล้วก็ได้นะคะ ในที่นี้แม่หมอมองเห็นบางท่านบางคนเป็นนักปฏิบัติธรรมนะคะ คุณฝึกปฏิบัติฝึกยกระดับจิตวิญญาณของคุณนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ชีวิตมันก็ค่อนข้าง ยาก ลำบากนะคะ อา อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่ามันยากทางความรู้สึกนะ แม่หมอว่าคุณเป็นคนที่คิดมาก อะไรที่เป็นเรื่อง วุ่นวายนะ ที่มันอยู่ใน ในหัวของคุณนะคะ ยามค่ำคืนมันจะปรากฏขึ้น ทำให้คุณนอนไม่หลับนะ ทำให้มีความรู้สึกว่า อืม มันรบกวนนะคะ ในยามค่ำคืนของคุณเนาะ จริงๆ จริงๆแล้วไม่มีอะไรมากอะนะ มีแค่ว่ารู้สึกว่ามัน มีเรื่องวุ่นวายใจนะคะ ทำให้นอนไม่หลับนะ เป็นประมาณนั้นนะคะ ใครที่ ใครที่มีคนรักอยู่นะคะ ในตอนนี้นะ กำลังเริ่มคบกัน หรือกำลังเริ่มศึกษาดูใจกันนะคะ ใครที่อาจจะเป็นช่วงที่ เอ่อ อยู่ในช่วงที่ว่ากำลังดูใจกันเนาะ แม่หมอมองเห็นเป็นลักษณะของ ตอนนี้คุณคิดมาก อาจจะคิดมากเรื่องคนรักของคุณนะคะ อาจจะคิดมากเรื่องคู่ของคุณก็อาจจะเป็นไปได้ มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่า อยากจะปลีกวิเวกนะคะ อยากจะอยู่แบบ ตามลำพังนะคะ อยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ อยากจะไปหาที่สงบจิตสงบใจเพื่อรักษาแผลใจของคุณนะ ก็อาจจะเป็นไปได้ คลิปนี้มาแบบ แนว ความรักเนาะ <laughs> ใต้สำรับเป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีไหมนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักเนาะ แม่หมอว่า มันสามารถสำเร็จได้นะ ถ้าเป็นความรักที่ว่าเอออาจจะมันจะได้อยู่คงครองคู่กันไหม คือจริงๆแล้วต้องเรียนรู้อะ มันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ อืม แม่หมอมองเห็นไปในลักษณะนั้นเนาะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าเอออยากจะออกจากตรงนี้แหละ อยากจะออกจากความที่มัน วุ่นวายนะ มากมายเนาะ อยากจะออกจากความ ความคิดที่มันนี่แหละนะ แม่หมอว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่คุณอาจจะอยู่ติดอยู่ใน เอ่อ วังวนของ toxic relationship นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ อาจจะ ประมาณนั้นนะคะ ถ้าใช่ถ้าตรงนะ ก็มาฟังกันต่อนะคะ อืม เดี๋ยวแม่หมอจะสับเพิ่ม สักนิดหน่อยนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตของคุณก็ได้นะคะ หลายๆท่านอาจจะก้าวข้ามก้าวผ่านไปแล้วนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะ เป็นนักปฏิบัติ อยู่ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ก็คือ อาจจะข้าม ก้าวข้ามเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ ใครไม่ใช่ไม่ตรงก็ฟังไปเพลินๆนะคะ ฟังเป็นเพื่อนกันไปเนาะ Ace of Wands นะคะ แม่หมอมองเห็น หากคุณ คาดหวังเรื่อง ความสำเร็จนะคะ เรื่องการงาน เรื่องข่าวดีจากทางไกลนะคะ คุณจะได้สมใจปรารถนานะคะ เรื่องการงานนี่จะดีขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับนะคะ ใครที่รองานอยู่คุณจะได้งานนะคะสำเร็จ ใครที่อยากปลูกบ้านสร้างบ้าน ใครจะซื้อที่ดินขายที่ดินนะสำเร็จนะคะ พูดเลย เออ พูดเลยนะคะ <laughs> รอเรือ Page of Cups นะคะ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ หลายๆท่านอาจจะได้รับข่าวดีใน ระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ เป็นข่าวดี เรื่องการงานการเงิน ความรักความสัมพันธ์ได้หมดนะ แต่ที่เด่นๆก็คือจะเป็นข่าวดีเรื่องการงานนะคะ จะมีคน นำสารมาบอกคุณนะคะ เรื่องข่าวดีเรื่องการงานนี่แหละนะ เป็นที่เป็นที่พอใจเลยทีเดียวนะคะ อะไรที่เสียแล้วเสียไปนะคะ ไปยึดอยู่กับอดีต มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ รังแต่จะทำให้เราทุกข์นะคะ แม่หมอมองเห็นลักษณะของคนที่สูญเสียบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง บางท่านสูญเสียงานใช่ไหมคะ บางท่านออกจากงานกระทันหันใช่ไหม แม่หมอเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่มันยากที่จะรับได้ มันยากที่เราจะปรับตัวได้ในทันท่วงทีใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้เวลานะคะ แต่แม่หมออยากให้คุณออกจาก ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันผ่านไปแล้วมันคืออดีตทั้งนั้นเลยนะคะ อดีตทั้งนั้นเลย ถ้าเรายังไปยึดติดไว้เป็นยังไงคะ มันก็ทำให้เราทุกข์ใช่ไหม เนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม ถ้าใครที่ศึกษาธรรมะมาก็จะรู้ใช่ไหมคะว่า สุดท้ายแล้วเราควรจะต้องทำอย่างไร เราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันขณะ อะไรที่มันเป็นอดีต เราก็ต้องปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ ไม่กังวลกับอดีต อ่า ไม่ไปยึดติดอดีต แล้วก็ไม่ไปกังวลกับอนาคตใช่ไหมคะ เนี่ยเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรที่จะต้องทำ เราลงมาเพื่อที่จะฝึกนะคะ ที่จะเอาชนะพวกนี้ให้ได้ เอาชนะความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง เอาชนะอารมณ์ของเราเองใช่ไหมคะ หากเรายังมัวไปยึดติดอยู่อย่างเงี้ย มันก็เป็นการยากนะ ที่เราจะเอาชนะไอ้กิเลสตัณหาอุปาทานพวกนี้ไปได้ใช่ไหมคะ อืม จริงๆมัน มัน มันเป็นแค่เพียง แค่เพียงอารมณ์นะเนาะ สิ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราสูญเสียไปแล้วคุณจะรู้เลย ถ้าคุณฟังแม่หมอมาสักพักหนึ่งคุณจะรู้ ว่าไอ้การที่เราไปยึดติดนะคะ ไปยึดติดอยู่กับปัญหาทั้งหลายแหล่ที่ผ่านมานะคะ ที่มันไม่สมดังใจหวัง ที่มันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราคาดหวังไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านนะคะ ไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆเลยนะ ปีใหม่แล้วนะ แม่หมอก็อยากให้คุณอะปรับเปลี่ยนสักนิดหนึ่งนะคะ อะไรที่มันเก่าๆแล้วเราก็โละมันทิ้งไปนะคะ เราไม่จำเป็นต้องแบกมันไปกับเราตลอดเวลานะ ความทุกข์ความโศกอะไรก็แล้วแต่ เราไม่จำเป็นต้องแบกมันไปกับเราทั้งชีวิตนะคะ ลงมาเพื่อเรียนรู้ มาหาประสบการณ์ใช่ไหมคะ อะไรที่มันเป็นสิ่งทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจนะ ก็ดูให้เห็นแค่นั้นแหละว่า อ๋อ โอเค มันสอนประสบการณ์ มันสอนอะไรเราแค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็วางมันไว้ตรงนั้นแหละ สุดท้ายเราก็เอาอะไรไปไม่ได้อยู่ดีนะ ไม่ต้องไปนั่งเสียใจนะคะ อย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่เราเอากลับคืนมาไม่ได้นะ ถ้าคุณปล่อยวางอดีตสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะตอนนี้เราทำอะไรอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามีชีวิตแบบไหนยังไง เราอยู่กับปัจจุบันของเราดีกว่านะคะ ไม่ใช่ว่าอดีตไม่มีความหมายนะ อดีตมีความหมายเสมอ อดีตสำคัญเสมอ แต่เราไม่จำเป็นต้องยึดมันไว้กับตัวเราใช่ไหมคะ เอาไว้ในความทรงจำก็พอนะ เราไม่ต้องเอามาแบกจนมันทุกข์จนมันกินไม่ได้นอนไม่หลับ นี่ก็แสดงว่ายังไม่ได้เรียนรู้เรื่องการปล่อยวางใช่ไหม ปล่อยวางใครก็พูดได้ใช่ไหมคะ ใครก็ท่องได้ ใช่ไหม ปล่อยวาง แต่คนที่จะวางได้จริงๆอะ บนโลกนี้มีไม่มากหรอกนะคะ คนที่จะวางได้จริงๆอะมีไม่มาก เพราะงั้นถึงต้องมาฝึก อืม แม่หมอไม่รู้คุณได้ยินเสียงพลุไหมนะคะ กำลังจุดพลุกันเลยนะ <laughs> ตอนแม่หมออัดคลิป อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ The Tower <laughs> โอ้ เนาะ ทำไม อืม ก็จะมีบางอย่างนั่นแหละ เอาจริงๆที่มันเสียแล้วนะ เสียไปอะไรจะเกิดที่มันกระทันหันพลันด่วนนะนะ เกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับนะคะ คนที่เสียคนรัก คนที่เสียคนในครอบครัวนะคะ คนที่จะต้องออกจากงานกระทันหันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดต้องย้ายงาน เปลี่ยนงาน แม่หมออยากให้คุณตั้งสติก่อนนะคะ มัน มันไม่มีหรอกที่ว่ามันจะแย่ไปซะหมดทุกอย่างอะ เป็นไปไม่ได้ ขนาดมีทุกข์ก็ยังมีสุขใช่ไหมคะ อืม มีดีก็ต้องมีไม่ดี ทุกอย่างมันเป็นธรรมคู่ มันเป็นธรรมคู่หมดเลยนะคะ อืม มีเกิดก็ต้องมีตายใช่ไหมเนี่ยถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วเราจะไม่ เราไม่ ไม่ทุกข์กับมันอะนะคะ อะไรจะเกิดเราก็รับรู้ไปตาม ตามสิ่งที่มันเป็น แค่นั้นเลย วางจิตกลางๆนะ สำเร็จ เอาจริงๆ ถ้าตอนนี้คุณทุกข์อยู่นะ อนาคต ถ้าคุณออกจากไอ้ตัว ตัวเนี้ย ตัวที่ว่าคุณไปจมอยู่กับอดีตเนี่ย คุณไปยึดติดกับความที่ว่าเป็นอดีตของคุณอะ ถ้าคุณออกจากตรงนี้ได้นะ แม่หมอว่าคุณแบบ คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ คุณจะแบบว่า โอ้ย รู้อย่างนี้นะ ทำนานแล้ว รู้อย่างนี้เดินออกมาตั้งนานแล้ว รู้อย่างนี้โละออกจากหัวจิตหัวใจตั้งนานแล้วนะคะ เป็นแบบนั้นเลย อืม นี่ แม่หมอว่าบางท่านจะได้นะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่คู่ควรกับคุณนะคะ หลายๆท่านจะได้รับการช่วยเหลือ มันเป็นเรื่องที่คุณควรจะต้องได้ มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องได้นะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากเบื้องบนนะคะ จากสิ่งที่คุณนับถือ หรืออีกในหนึ่งก็คือเป็นบุญวาสนาบารมีที่คุณควรจะต้องได้รับนั่นแหละ มันจะยุติธรรมนะคะ ยุติธรรมเสมอ แม่หมอว่าคุณจะได้รับเร็วๆนี้นะ ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ อืม หกวันนะ หกถึงแปดวันนะ หกถึงแปดสัปดาห์นะ อยู่ประมาณนี้นะคะ อย่างช้าที่สุดก็ หกถึงแปด เดือน อันนี้ก็ช้านานไปเนาะ <laughs> หกถึงแปด วัน หรือไม่ก็ หกถึงแปด สัปดาห์นะ อืม คนที่จะได้รับก็จะได้รับนะคะ คนที่ทำบุญวาสนาบารมีของตัวเองมาจนถึงจุดที่ว่าคุณควรจะได้รับแล้วอะ คุณก็ต้องได้รับนะคะ อ่ะ Nine of Cups นะคะ อืม เจ้าสำราญเหมือนกันนะเราอะ <laughs> ก็จะเป็นลักษณะของคนที่ รักความสุขกันนะ อืม ชอบมีความสุข ชอบสนุกสนาน อะไรที่เป็นเรื่องที่ผ่อนคลายหัวจิตหัวใจนะ พอที่จะทำให้คุณลืมเรื่องความหลังได้บ้าง คุณก็ไปอย่างเงี้ย แม่หมอว่า บางท่านบางคนนะ ใครที่ว่าดื่มมากเกินไปคุณก็ต้อง <laughs> ระวังนิดนึงนะ ดื่มเพื่อลืมความหลังใช่ไหม ก็ต้องดูด้วยนะ เสียสุขภาพไหมอะไรไหมนะคะ แม่หมอไม่ได้มานั่งห้ามคุณนะ มันก็เป็นฟรีวิวของคุณใช่ไหมคะ แต่เราก็ เอาที่มันพอเหมาะสมเนาะ เอาให้เราไม่ขาดสติก็พอนะ แต่จริงๆเวลาดื่มไปมันก็ขาดหมดแล้วแหละสติอะนะ <laughs> ใช่ไหม แต่ก็ นะ เป็นฟรีวิวนะคะ อืม ก็ประมาณนั้นเนาะ เอา The Hermit ออกมาอีกแล้วนะคะ หลายๆท่านคุณเป็นนักปฏิบัตินั่นแหละนะคะ คุณก็ไม่ได้ดื่มหรอก แต่ว่าคุณพยายามทำจิตทำใจของคุณให้อยู่กับกับเนื้อกับตัวนะคะ แม่หมอมองเห็นคุณ คุณพยายามออกจากตรงเนี้ย ตรงที่ว่า เป็นสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณเจ็บปวดตรงเนี้ยค่ะนะ สิ่งที่คุณยัง ยัง ยังไปยึด ยังไปติดมันอยู่อะ แม่หมอว่าคุณก็พยายามทำอยู่นะ คุณก็พยายามที่ว่าจะออกจากตรงนี้ให้ได้ อืม คลิปนี้มาแนวนี้นะ เออ นะคะ ก็ลองดูนะว่าใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงก็น่ะ ออกมาอีกแล้วอะ ตั้งแต่ต้นคลิปก็ออกนะ อันเนี้ย แม่หมอว่าคุณยังติดตรงนี้อยู่ใครที่เป็นนักปฏิบัติแล้วใครที่เดินทางมา ทางสายจิตวิญญาณนะคะ แม่หมอว่าคุณยังติดปมค้างใจอะไรบางอย่างนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงที่ว่า พลังงานค่อนข้างที่จะแบบส่งมาให้ค่อนข้าง แรงนะคะ ใครที่ยังมีปมค้างใจตรงนี้อยู่นะ ให้คุณเข้าไปเคลียร์นะ การเคลียร์ชำระล้างของเราคืออะไร เมื่อเราเห็นสิ่งใดผุดขึ้นมา ให้เราเห็นให้เรามองมันลงไป ดูมันลงไปเลยค่ะ ว่ามันคืออะไร สมมุติว่า บางท่านบางคนนะ แม่หมอสมมุตินะคะว่า ถ้าคุณ มีปัญหา เรื่องปมค้างใจในวัยเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ที่ว่า คุณอาจจะเคยโดนทำร้ายจิตใจมาใช่ไหมคะ สมมุตินะ แล้วสิ่งเนี้ยมันไม่เคยหายไปจากคุณเลย แต่คุณกดข่มมันไว้ คุณต้องลงไปดูดีๆ เพราะว่าแม่หมอไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ ที่ยังติดนะ คุณเท่านั้นที่เป็นคนรู้นะคะ คุณรู้ดีที่สุด ใช่ไหมคะ ว่ามันคือเรื่องอะไร ถ้าเรื่องนี้มันผุดขึ้นมาให้คุณดูมันลงไปนะ ให้จับ จับสังเกต ดูให้ทัน ให้รู้ ให้เห็น ว่าสิ่งใดผุดขึ้นมา ดูว่าสิ่งนี้มันเป็นปัญหากับเราไหม บางคนเนี่ยพอผุดขึ้นมาเกิดอาการแพนิคเลยนะคะ คนที่มีอาการนอนไม่หลับ คนที่มีอาการแพนิค คนที่มีอาการไมเกรนนะคะ คนที่มี เอ่อ รู้สึกเจ็บ จี๊ดจี๊ดตรงจักระหัวใจนะคะ ตรงฮาร์ทจักระนะคะ ใครที่มีความรู้สึกว่านึกถึงบางเรื่องบางอย่างแล้วเหมือนอะไรที่มันเสียด มันแทงเข้าไปตรงฮาร์ทจักระของคุณอะ ให้คุณรู้ไว้ได้เลยนะว่ามันยังค้างอยู่นะคะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วคุณก็มาไกลแล้วนะ อืม แม่หมอเคยเป็นนะคะ อันนี้จะเล่าประสบการณ์นิดนึงเนาะ เป็นนะคะ มี มีความรู้สึกว่ามันเสียด เสียดแทงตรง ตรงจักระหัวใจ แต่ว่าเป็นตั้งแต่ก่อนที่ว่าจะปฏิบัตินะคะ ก็คือก่อนจะเข้าสู่เส้นทางเนาะ ตอนนั้นก็คือไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะ ก็คิดว่าตัวเองอะเป็นโรคหัวใจ แต่จริงๆไม่ใช่ มันคือปมค้างใจ ซึ่งเราไม่รู้เลย เรากดข่มมันไว้ แล้วเวลาใครมาทำพฤติกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มันไปสอดคล้องกับสิ่งนั้นที่มันค้างใจเราอยู่อะ ไปสอดคล้องกับปมตัวเนี้ย ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบสิ่งนี้ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่โอเค เรารับไม่ได้ เราไม่ชอบ แล้วมันจะจี๊ดขึ้นมาเหมือน เหมือนอะไรมีดหรือเข็มหรืออะไรเสียดเนี่ยแทงอยู่ตรงจักระหัวใจเนี่ย แสดงว่าปมมันยังอยู่นะคะ คุณต้องดูให้เห็นใครที่ ที่ยังติดอยู่ตรงนี้นะ คนที่เดินทางมาทางสายจิตวิญญาณนะคะ ให้คุณลงไปรื้อมันขึ้นมาเลยนะคะ ลงไปดูมันเลย คุณอย่ากลัว ถ้าคุณกลัวแล้วกดมันลงไป พอมันแวบขึ้นมาคุณกดข่มลงไปอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้รับการแก้ไข เราต้องยอมรับตัวเราในทุกแง่ทุกมุม เราต้องยอมรับตัวเราในทุกทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านมืดหรือด้านสว่างของตัวเราเอง เราต้องยอมรับนะคะ โกรธก็ให้รู้ว่าโกรธ โมโหก็ให้รู้ว่าโมโห ใช่ไหม ใจมันเต้นแรงมันอยากจะด่าเขาออกไปเนี่ย ก็ให้มันรู้ ใช่ไหมคะ แค่รู้แค่นั้น เรามองเห็นปั๊บเดี๋ยวมันจะดับลงนะคะ แค่นี้เลย คุณอย่าไปกดไว้นะ เออ นักปฏิบัติส่วนใหญ่เนี่ยจะตกม้าตายตรงนี้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าชอบไปกด กดอารมณ์ ข่มเอาไว้ เออ เราเป็นนักปฏิบัติเราต้องไม่โกรธ พอเวลาจะโกรธจะโกรธขึ้นมากดมันลงไป กดมันลงไปพยายามแบบ ลืมเรื่องนี้แล้วไปนึกถึงเรื่องอื่นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่า ให้สิ่งนี้มัน มันออกไปแต่จริงๆมันไม่ออกมันเป็นการกดนะ เหมือนหินทับหญ้านะคะ อืม ถ้าคนปฏิบัติมาถึงตรงนี้แล้วคุณจะเข้าใจสิ่งที่แม่หมอพูดนะคะ ว่าการกดข่มกับการดึงมันขึ้นมาให้เรารู้ไปเลยว่ามันคือเรื่องอะไรเนี่ย โอ้ มันต่างกันนะ นักปฏิบัติส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ทัน ไม่ทันอารมณ์นะ ไม่ทันความคิดยิ่งปฏิบัติยิ่งนั่งสมาธิ แล้วคุณไม่ฝึกเจริญสติ ไม่ให้เจริญปัญญาให้มันรู้ทันเท่าทันความคิดที่มันเกิดดับขึ้นอะ ถ้าคุณไม่ฝึกตรงนี้นะ เวลาอะไรมากระทบนิดหนึ่งนะ คุณจะ เปรี้ยงออกไปแบบ มันแรงยิ่งกว่าคนที่เขาไม่ปฏิบัติอีกนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าจิตคุณมันนิ่ง จิตคุณมีกำลังในการที่คุณทำสมาธิอะ ทำแต่สมาธิสมาธิน่ะ ทำ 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 โอ้โห จิตมีกำลังมากเลย เวลามันผุดขึ้นมานี่คุณเอาไม่ทัน เอาไม่อยู่เลยนะคะ แก้วเป็นแก้ว จานเป็นจานเลยนะ เปรี้ยงไปแล้วนะ ยังไม่รู้ตัวเนี่ย นักปฏิบัติส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าไปกดข่ม กดเอาไว้ ไม่ได้เปิดใจยอมรับอารมณ์ของตัวเองที่มันเกิดขึ้น เหมือนกับว่า เฮ้ย เราเป็นนักปฏิบัตินะเว้ย เราจะโกรธไม่ได้อย่างเงี้ย ไม่ใช่ โกรธได้ โมโหได้ แต่ให้เห็น ให้รู้ทัน แล้วมันจะดับลงแค่นี้นะคะ เป้าหมายในการปฏิบัติของเราก็คือสิ่งนี้ให้มันรู้ทันอารมณ์ความคิดของเรา นี่ แบบนี้ถึงจะ พอคุยกันได้ <laughs> ใช่ไหม ถ้ายังนั่งจมอยู่ในภวังค์อย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่เอานะคะ ต้องรู้เนื้อรู้ตัวนะคะ ต้องมีสติ ทันอารมณ์ทันความคิด อืม โกรธได้ แต่ให้รู้ทัน บางคนบอกว่าโอ้ยเป็นนักปฏิบัติห้ามโกรธ จริงๆมันไม่ใช่ เอาเราเป็นคนน่ะใช่ไหม โมโหอย่างเงี้ย มันต้องมีได้อยู่แล้วนะ พระอรหันต์ยังยังโมโหได้เลยใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นอารมณ์ ที่มันผุดผาดขึ้นมาแค่นั้นเองนะคะ ไม่งั้นหลวงตามหาบัวจะเอากระโถนขว้างลูกศิษย์เหรอใช่ไหม แต่ท่านไม่ได้ไปยึดแค่นั้นเอง มันเป็นอาการ มันเป็นอารมณ์ มันเป็นกิริยา มันไม่มีกรรม นี่ถ้าคนเข้าใจนะคะ พระอรหันต์ก็โมโหได้ แต่ท่านไม่ได้ไปยึดเอาไงใช่ไหม ท่านรู้อยู่ท่านตามดูจิตของท่านอยู่ มันโมโหขึ้นมาก็เห็นมันแค่นั้น แค่นั้นเลย หัวใจในการปฏิบัติมันอยู่แค่นี้ จะมีบางคนมาบอกว่าโอ้โหมันจะง่ายขนาดนั้นเลย จริงๆมันปฏิบัติง่าย พวกเราไปทำให้มันยากเองใช่ไหมคะ พวกเราไปทำให้มันสลับซับซ้อน โอ้โหมันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ มันยากเกินไปคนเข้าไม่ถึงก็ไม่อยากทำ เข้าไม่ถึงหรอก อืม ใช่ไหม ใครจะไปอยาก มีแต่อะไรกันก็ไม่รู้นะ หนาเป็น โอ้โห คัมภีร์หนามาก แต่สำหรับคนที่สนใจใฝ่รู้ คุณก็ชอบไง ชอบอ่านชอบอะไรใช่ไหมคะ แต่ในการปฏิบัติจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมาก มันมีแค่กายกับจิต รู้ทันความคิดแค่นั้นแหละ อืม ปฏิบัติง่ายๆเลยนะคะ พิธีกรรมอะไรไม่ต้องมี ดูให้มันรู้ให้มันเห็นตามลมให้มันได้ต่อเนื่องเนี่ย ดังสายน้ำเนี่ย โอ้โห แค่นี้แหละคุณ แค่นี้ก็แบบ โอ้ บุญมหาศาลแล้วนะคะ แค่นี้ก็ไปนิพพานได้แล้ว แต่เพียงแต่ว่าทำให้มันแจ้งนะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าทำนิพพานให้แจ้งแค่นั้น ใครที่เข้าสู่กระแสพระนิพพานแล้วอะ ตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไปเนี่ย เข้าสู่กระแสแล้วไม่มีวันถอยกลับนะคะ ไม่มีวันถอยกลับ มีแต่จะไปข้างหน้าอย่างเดียว เมื่อเข้าสู่กระแสพระนิพพานแล้วก็ทำนิพพานให้มันแจ้งแค่นั้นเอง ทำต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะแจ้งกระจ่าง กระจ่างใจมนเองนะคะ อืม นี่แหละ อ้าว อีกใบหนึ่ง <laughs> โอ้ the world นะคะ สำเร็จ สำเร็จแน่นอน เอาจริงๆนะ ใครที่ยังทุกข์อยู่ตอนนี้ แม่หมอว่าคุณอาจจะเห็น คุณจะเจอคำตอบ คุณจะรู้ คุณจะเจอคำตอบ คุณจะค้นหาเจอ คุณจะรู้ว่าวิธีการแก้ไขอะคืออะไร คุณจะรู้ คุณจะเห็น คุณจะได้พบเจอตัวเนี้ย ปมที่มันค้างใจคุณอยู่ แล้วคุณจะเอาอยู่ด้วย แล้วคุณจะเห็นมัน แล้วคุณจะตบหัวเข่าผางเลย แค่นี้เองเหรอ เนี่ย แค่เรายอมรับ ยอมรับตัวของเราแค่นั้นเอง ยอมรับตัวตนของเราแค่นั้นเลยนะคะ อืม โอ้ คลิปนี้หนักหน่วงนะ แม่หมอไม่ได้ลงลึกเรื่องปฏิบัติมาหลายคลิปแล้วนะ อืม โอ้โห คลิปนี้หนักหน่วงเลย ตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ <laughs> เนาะ โอเค Ace of Cups นะคะ แม่หมอมองเห็นคุณจะได้พบกับความสุขความสำเร็จอย่างที่คุณมุ่งหวังไว้เลยอะนะ มันจะเป็นการหยิบยื่นจากเบื้องบนนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับคุณนะ ดูสิ มือนี้มาจากสวรรค์ มาจากเบื้องบนนะคะ นกพิราบขาว สันติสุข ความสุข ความสงบ ความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณถูกหยิบยื่นให้แล้ว มันคือ สิ่งที่คุณควรจะได้ สิ่งที่คุณควรจะมี สิ่งที่คุณควรจะเป็น อะไรที่มันเป็นของคุณ อะไรที่มันเป็นเส้นทางของคุณเนี่ย โอ้ มีดอกบัวด้วยเห็นไหม ตื่นรู้แน่นอนนะคะ เลื่อนสเต็ปแน่นอน up level นะคะ อืม โอ้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ คลิปนี้นะ ทุกๆคนนะคะ มันจะมีการเลื่อนระดับนะคะ ใน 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 ในตัวของมัน ถ้าคุณไม่หยุดทำอะ ถ้าคุณไม่หยุดที่จะปฏิบัติ สมัยนี้ปฏิบัติมันไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนนะคะ อยู่บ้านก็ปฏิบัติได้ สบายๆเลยนะ ทำบ้านให้เป็นวัด โอ้ เงียบสงบ ไม่ต้องมีใครมายุ่งกับเราด้วย ใช่ไหม จะทำตอนไหนก็ได้ ใช่ไหม จะปฏิบัติ ทำทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีใครว่า เราเป็นคนกำหนดเองเลือกเองใช่ไหมคะ สบาย อยากไปวัดก็ไป ถึงเวลาก็ไป ถึงเวลาก็กลับมาเนี่ย ปฏิบัติเองนี่แหละมันดีที่สุดแล้ว นะ คลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วเนาะ แม่หมอก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกๆท่านที่เดินทางมาทางสายจิตวิญญาณนี้ ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไร ในปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม และก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้แม่หมอก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ